สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับช่อง Tang Khao นะครับ ผมไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับข้อมูลของตัวนิยายหรือว่าแอนิเมชันนะครับ แต่อยากจะมาขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง Tang Khao นะครับ ถ้าหากทุกท่านได้ชมวิดีโอนี้นะครับ ก็คือช่อง Tang Khao นะครับ ได้เดินทางมาถึง 1,000 Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กดติดตามนะครับ และให้กำลังใจช่อง Tang Khao นะครับ ผมจะทำวิดีโอต่อไปและพยายามทำให้เนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องมากที่สุดนะครับ ผมอยากให้ช่องนี้นะครับเป็นช่องที่ทุกคนมาแบ่งปันข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เหมือนผมเป็นคนเปิดหัวข้อนะครับ และเพื่อนๆก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนาะแสดงความคิดเห็นและบอกแหล่งอ้างอิงนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับ สามารถติดตามนะครับ หรือเข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาที่เรากล่าวถึงได้นะครับ ได้ง่ายขึ้นเนาะก็อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ 1,000 คนแรกนี้นะครับ และ 1,000 คนต่อไป 10,000 คนต่อไป 100,000 คนต่อไป และ 1 ล้านคนต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ และชื่นชอบในช่อง Tang Khao นะครับ ผมจะทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ให้สั้นให้กระชับนะครับ และมีข้อมูลครบถ้วนที่สุดนะครับ ในส่วนของวิดีโอที่ผ่านๆมาที่ผมทำออกมาได้ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ